นี่อะไรนี่ตัวตานัด ครับสวัสดีครับ ล่างเรื่องเรียน วันนี้เวมา อากับการิสครับมาซื้อปูซื้อปูกับพี่น้อง มาซื้อปูกับผมนี่ ปอกามาเลยปอกา ปอกาปูฮะ
เอาไปหน่อย
มาใส่ในกลางลูกกี่บาทในกลางอ่ะ
ต้องห้า
ใส่ไงอ่ะ
ข้ามาตอนนี้เลย แต่ว่า
เออนั่นนี่ก็ได้นั่น
ไอ้นี่เจ็ดตัว
เออนี่ก็ได้ผมกินหนุ่นเดียวนี่นี่ครับปอกานี่ใต้ใต้รูปได้เนาะ
ได้เลย
เออ ลงลงคลิปดาวเลยนี่ นี่ครับเอาเอาตัวนี้แดงตัวเลยยังไม่ตัวแดง ไม่นู่นแดงแดงเจ๊งอยู่ตรงนี้
เลย เอาปูเรือ
มัน
ปูเรือ ปูกลางไงลูก
ไอ้บนนี้ไม่มีบนนี้นี่
ไม่มันก็มีให้เรือไปยกปูกลางแล้วปูเรือ แต่ว่าเนื้อมันเต็มไม่ควร
ไอ้ตัวนี้อ่ะ มันโบตัวโบ
ไปสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาปูปูกันหน่อย
โบตัวอะไร นั่นจับเรา นี่ครับ เจ็บเต่งเจ็บมือ
โอ้ไอ้นู่นนักบัวไป
เออรับตัวได้ ไก่รุ่นใจนะครับนะซื้อปูสดๆนะครับนามาที่ นี่ได้กับธนาคารปูมาเนี่ยจี นั่นน่ะตัวนี้ เออตัวเตานั่น ฮะ
ตาย
ตายแล้ว
ถ้าเราก็ตายก็
ละ
ตามหมูไว้เลยมาอย่างทวงเลยนี่
เนี่ยไม่รู้ตัวเตานั่น ที่เบ้งเลยเดี๋ยว นี่เป็นเป็นไหม
ก็ตายพี่นั่นนะ แต่ว่าไม่ทันปลือที่เล็กลุยนี่
เริ่มดูดิ
เออไม่ปลือไม่ปลือ
ตัวนี้อะไร
โผล่อันอยู่เลยตามมามา
ตัวนี้อะไรนี่ตัวตานัด
ถ้าว่ามันโตตายไปนี่ไม่ปลือ
ตรงนู้นนี่นี่ก็เป็นเป็นจุนจุนรุ่นปอปอปูใช่ไหมเอ้ยปอปูปอปู
อืมมัน ต้องเรียนรู้ต้องต้องเรียนรู้
ไม่จี้ครับไม่จี้ สุดเนี่ยดูกับกล้องมัดทำรานกับผมนะจุเม็ดนะครับไม่จี้เรา ตอนนี้ปูขึ้นปูลงอ่ะ ปูขึ้นนะ
ช่วงนี้ขึ้นมาอีกนะ
ตอนนี้ปูขึ้นเลยนะตรงนี้รอยเป็ดอะไรอะไรแกลวงเลยเนาะว่า
ว่าปุ๊กไอ้น้องนี่
เออใกล้เป็นอาจารย์มันจบ
หลุมตัง
โอเคครับใครสนใจซื้อปูครับมาที่นี่ได้ ปูรสๆตรงนี้เลยอะไรอ่ะสมมติ กินเลย กินเบียร์ครับกินเบียร์กินเบียร์ กินเบียร์ก่อนจุ่มจุ่มก่อนจุ่ม
อ่า
เด็กได้ไหม
ศูนย์สองศูนย์ศูนย์
ต้องเก้าอ่า
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์ นายชีวินหลงกลาง
ครับครับ
<laughs> เลขก่อน <laughs> นี่ครับปูนี่ปูเสื้อปู ปูเสื้อปูเสื้อตัวตากับตาวาน่าหลายไหมไปไปตำจุ่มตัวเดียว โอเคครับไปแล้ว
ได้ได้ ผมมา
นี่ครับได้ปูเลยครับต้องไปต้มตัวเดียว ต้มครับต้ม นี่ครับต้มเสลียครับผม ปูครับผมร้อยร้อย ฟิน